สวัสดีจากอิงแลนด์ค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะหวังว่าทุกคนจะสบายดีเนาะพี่น้องค่ะ วันนี้ทรายก็จะทำวิดีโออาหารที่เราทำกินประจำเลยที่คุณย่าชอบนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะนำเสนอเมนูอาหารที่คุณย่าชอบให้ดูนะคะ เพราะหลายคนสนใจเนาะค่ะว่าคุณย่ากินอะไรบ้างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอาหารโปรดของคุณย่าตั้งแต่สมัยไหนสมัยไหนเนาะค่ะพี่น้องเอ้ยเป็นตุ๋นตุ๋นเนื้อไก่อย่างนี้นะจ๊ะเนาะพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็น ผงตุ๋นสำเร็จ สมัยก่อนคุณย่าก็จะใส่แต่นั่นแหละค่ะ ที่เป็นเกรวี่กับเกลือเนาะจ้ะแต่ว่าสมัยใหม่มาแบบเราก็จะมีผงตุ๋นสำเร็จเพิ่มเข้ามาให้มันรสชาติดีขึ้น เนาะพี่น้องคะสำหรับอาหารทรายไม่ต้องพูดถึงเนาะ <laughs> ทรายก็จะกินอาหารแบบว่าอีสานอีสานก็ไม่ได้ถ่ายให้ดูเท่าไหร่ ก็จะเอาอาหารของคุณย่าและครอบครัวที่เราชอบกินคือน้องเมลีพ่อไม้กับคุณย่านี่แหละให้ดูนะคะ เป็นอาหาร คนอังกฤษที่คนแบบโบราณโบราณแบบคุณย่าเขากิน เขาจะชอบกินแบบนี้นะคะ ที่ทรายทำเป็นก็คือทำมาจากหมายถึงว่าทำจากคุณย่าพาทำอย่างนี้ค่ะ แต่ตอนนี้คุณย่าเขาวางมือแล้วเนาะตอนนี้ เก้าสิบ คุณย่าเขาไม่ทำอาหารแล้ว มีแต่ทรายทำสู่กิน สมัยก่อนๆเนาะค่ะตอนที่ทรายมาที่อังกฤษ คุณย่าอายุ เจ็ดสิบสี่โอ้ยเจ็ดสิบแปด ปีนะคะ ตอนที่ทรายมาตอน สิบสอง ปีที่แล้วเนาะคุณย่า เจ็ดสิบแปด ตอนนั้น คุณย่าเป็นคนทำอาหารเป็นหลักๆเลยคืออาหาร อาหาร คนอังกฤษนะจ๊ะก็คือ ทรายก็จะเป็นลูกมือ คุณย่าก็จะเป็นคนทำทรายก็จะได้เรียนรู้ไปกับเพื่อนเพื่อนจะไม่สอนหรอกว่าเธอต้องทำอย่างนั้นอย่างนั้นแต่เราเรียนรู้ด้วยการดูพี่น้องด้วยการดูแล้วก็ช่วยทำ ของข้างบนนั้นก็จะ <laughs> รกหน่อยไม่เป็นไร เพราะว่าเช้าอยู่เรายังไม่ได้ล้างถ้วย ตอนนี้เป็น แบบเช้าๆเลยทรายจะต้องเตรียมอาหารไว้ เพราะว่าทรายจะตุ๋นนานก็คืออันนี้จะกินตอนเย็นนะคะทำแต่เช้าแต่ว่ากินตอนเย็นพี่น้องจ้า การตุ๋นแบบนี้ก็จะเป็นเครื่องเขาเรียกว่าใส่เครื่อง slow cook เนาะพี่น้อง slow cook นี่คือ แบบเหมือนข้ามคืนเลยล่ะจ้ะถ้าบางคนเนาะค่ะไม่มีเวลาก็เตรียมไว้ เหมือนกับตอนกลางคืนกลางวันออกไปทำงานตอนกลับบ้านมากินอะไรอย่างนี้เนาะค่ะ คือเขาจะแบบว่า slow ก็คือช้า cook cook ช้าๆ slow cook ก็คือแบบว่าช้าๆเหมือนกับช้าๆได้พร้าเล่มงามพี่น้องเพราะว่ามันจะตุ๋นออกมาแล้วเนื้อแบบโอ้นุ่มละลายในปากเนาะถ้าทำแบบนี้พี่น้องสบายก็คือเหมือนกับเราจะไปข้างนอกเนาะค่ะ เราก็ต้องทำไว้เหมือนแต่เช้าตอนนี้แหละทำแต่เช้าแล้วไปข้างนอกทั้งวันได้กลับมาตอนเย็นๆเราก็เป็นอาหารเย็นเราได้เลยจังสนะจากพี่น้องจ้าเนาะส่วนประกอบของคนอังกฤษเนาะค่ะอาหารขาดไม่ได้เลยก็คือมันฝรั่งแทนข้าวนะคะ มันฝรั่งเป็นคาร์โบไฮเดรตแทนข้าวทรายลองปาดให้ดูว่าคนอังกฤษส่วนใหญ่จะปาดเข้าหาตัวเอง หมายถึงว่าปอกเปลือกหรือทำอะไรหรือปาดจะปาดเข้าหาตัวเอง แต่เราถนัดที่จะปาดออกไปข้างนอกเนาะพี่น้องออกทางออกจากตัวเองนั่นแหละ ทรายควบคุมไม่ได้ มันขึ้นอยู่กับความถนัด คือทรายลองลองทำแบบเพิ่นดูทรายทำไม่ได้เลย เราก็ทำแบบเรานี่แหละจ้ะ แต่ว่าทรายทำให้ดูเฉยๆ เห็นคุณย่าปาดแบบนั้นนะพี่น้องจ้า นั่นล่ะ วันนี้คือตุ๋นไก่นะคะ ตุ๋นไก่ ตุ๋นเนื้อ เนื้อไก่พี่น้อง เนื้ออกไก่หรือเนื้อตรงไหนก็ได้ ไม่มีกระดูกไม่มีอะไรนะคะ เพราะว่าคนที่นี่เนี่ยเขากินอาหารแบบไม่นิยมที่ให้มีกระดูกมีก้าง ไม่เหมือนทราย ไม่เหมือนเรานะคะ ส่วนใหญ่เนื้อติดกระดูกนี่จะอร่อยอย่างนี้นะคะเนาะ แต่นี่คือเขาจะกินไม่เป็นแทะกระดูกไม่เป็นว่างั้นเถอะ เป็นเนื้อล้วนๆเนาะ ก็จะใส่มันฝรั่งเหมือนที่เห็นค่ะ ขาดไม่ได้ก็คือหอมหัวใหญ่เป็นหลักนะคะ หอมหัวใหญ่นี่คือเป็นหลักเลยตามครัวของคนอังกฤษจะต้องมีนะคะ พี่น้องคะ แล้วก็ใส่ผักไปเป็นแครอท แบบนี้ก็คือทำแบบไม่ได้ผัดนะคะ ถ้าทำใส่ใน slow cook slow cook แบบนี้จ้ะ ไม่ได้ผัด ก็คือเอามาแบบนี้เราก็ใส่กันไปเลย ใส่จะกะเอานะคะ พี่น้องคะ เพราะว่าเขาเขียนอยู่ข้างซองอยู่ แต่ว่าเราทำเยอะกว่าปกติเราก็เลยใส่อะไรนะ ใส่เกลือเพิ่มไป ใส่อะไรเพิ่มไปนั่นนะคะ ถ้าทำเป๊ะนี่มันก็จะได้ ก็ ก็พอดีอยู่นะคะ แต่ตอนนี้น่ะ ใส่ ใส่เนื้อไก่ไปเยอะนะนะคะ แล้วก็อะไรนะคะ มันฝรั่งนะนะคะ ก็เลยเติมพวกนี้ อันนั้นก็คือเกรวี่นะคะ เป็นผง ผงที่ปกติคุณย่าเขาก็ใส่เฉพาะนั้นแหละ เกรวี่กับเกลือแบบนี้ แค่นี้ แล้วก็ใส่น้ำ แต่ว่าใส่เติมเหมือนที่ตะกี้เนี่ยคือผงสำเร็จรูปของไก่ ตุ๋นนะนะพี่น้องคะ ซึ่งถ้าเราทำทำแบบเป๊ะเราไม่ต้องต้องเติมเกลือไม่ต้องเติมเกรวี่เลยนะนะพี่น้อง ใส่เฉพาะผงของมันแล้วก็เติมน้ำเนาะ วันนี้อีฉันมือหนักไปหน่อย <laughs> เติมน้ำเยอะเพราะว่าไม่ค่อยได้ทำใน slow cook เนาะ ไม่ค่อยได้ทำในเครื่องตัวนี้นานแล้ว ก็กะไม่ออก ปกติแล้วจะต้องต้องใส่น้ำแบบว่ากลุ่มกลุ่มกลิ่มน้อยกว่านี้ ไม่ได้ใส่เยอะ เพราะว่าน้ำมันจะไม่ลดลง แต่ตอนทำนั้นอีฉันคิดว่าน้ำมันจะลดลงก็เลยเติมเข้าไปซะเยอะเลย ไม่ไม่เป็นไรพี่น้องเนาะ นั่นแหละ คือมันไม่เหมือนกับที่เราทำในเตาอบ ถ้าทำแบบในเตาอบนี้มันจะต้องผัดก่อนนะเนาะ คุณยาผ้าทำนะผัดก่อนแล้วก็ใส่น้ำไม่เยอะขนาดนี้ อันนี้ใส่น้ำเยอะแล้วมันไม่ลดนะ อันนั้นในเตาอบใส่น้ำแล้วมันจะลดลงเรื่อยๆมากเลย อันนี้ไม่ลดพี่น้องคะ นั่นแหละ ก็แค่นี้เสร็จแล้ว แล้วก็ปิดฝาแล้วก็เปิดไฟค่ะ เขาก็แล้วแต่เครื่องเนาะ เครื่องตัวนี้มันจะมีอยู่สามระดับก็คือระดับ low ก็คือต่ำสุด แล้วก็ปาน เอ้ยระดับ low คือต่ำสุดเนาะ ใส่ชี้ให้ดู แล้วก็ระดับสูง แล้วก็ระดับอัตโนมัติ คือให้มันปรับอัตโนมัติอันสุดท้าย ใส่ก็เลยปรับไปอัตโนมัติพี่น้องหมุนไปตรงนั้น นั่นแหละ เอาไว้เลย เอาไว้เลยทั้งวันเลยค่ะพี่น้อง หกถึงแปดชั่วโมง หรืออะไรกี่ชั่วโมงก็ว่าไป นั่นแหละ เสร็จแล้วเห็นไหม ออกมาอร่อยมาก วันนี้ใส่ทำแต่เช้ากินประมาณหกโมงเย็นได้เนาะ แต่ว่าน้ำมันเยอะไปหน่อย ไม่เป็นไรพี่น้องคะ เราก็ตักเสิร์ฟเลยนะคะ พี่น้องจ๋า ก็คือมันมีทั้งผักแล้ว มีทั้งเนื้อไก่แล้วก็มันฝรั่งแล้ว แต่ว่าคนทำไม่กินนะคะ อะไรเอ่ย คนทำไม่กิน คนกินไม่ได้ทำ อันนี้แหละจ้ะทรายบ่กินว่าหมายถึงว่าทรายไม่ค่อยชอบกินก็จะกินอาหารตัวเองค่ะพี่น้องนี่คืออาหารของทำให้เพื่อนกินลูกสาวก็ชอบถ้าเป็นตุ๋นเนื้อไก่ถ้าเป็นตุ๋นเนื้อวัวเขาเนื้อวัวเขาก็กินอยู่แต่เขาไม่ได้โปรดเท่าเท่าตุ๋นเนื้อไก่พี่น้องจ๋านั่นแหละง่ายง่ายสไตล์เราไม่จำเป็นจะต้องเหมือนใครเนาะในการทำอาหารหรือว่าการจะกินอะไรน่ะนะจ๊ะอาหารเย็นของคุณย่าต้องคู่กับโทรทัศน์เนาะไม่ดีเนาะ
Mm-hmm.
<laughs> นะคะทุกคนค่ะนุ่น television กับ grandma เป็นของคู่กัน กินข้าวเย็นจะไม่สนใจใครทั้งสิ้นยกเว้น ยกเว้น television พุ่นแม่พูดมันบ่สนใจได้ไหมลี่ <laughs> แกล้งย่าเฉยๆนะเมลีพอย่าได้ชุ่มฉ่ำหัวใจ Mom.
Very good.
<laughs>
Sent to Leah.
No. ไมเคิลบอกปิดทีวีไปสันไมเคิลว่าคุณย่า เขา
I can't reach, can I?
เป็นเวลาดูทีวีของเพื่อน
Reach what spoon?
อันนี้ก็จะทำได้ทั้ง
Remote.
เนื้อวัวแล้วก็เนื้อไก่ แต่ว่าตอนนี้ย่าเขาจะกินเนื้อไก่มากกว่าเนื้อวัวเนาะค่ะเมลีก็ชอบเนื้อไก่
I might be first, Mummy.
Yes.
We started half an hour before everybody else.
No.
นี่แหละจ้าอาหารเย็นของเราทุกคนก็จะกินเกลี้ยงหมดเลยนะคะ คุณย่าค่อยๆทานแล้วก็ดูทีวีไปด้วย เราให้อภัยเพราะว่าเวลาอาหารเย็นทุกวันเลยมันจะตรงกับรายการที่คุณย่าชอบดู เขาติดนิสัยแบบนี้อยู่คนเดียวเขาก็ดูทีวีค่ะ ตอนกินอาหาร ก็เลยเออไม่เป็นไรปล่อยปล่อยไป แต่สำหรับถ้ากินทรายกับไม้กับเมลีนี่จะไม่ไม่ดูอะไรนะพี่น้องก็คือกินคุยกัน แต่ว่าถ้าเป็นมื้อกลางวันเรากินก็คุยกันก็โอเคอยู่ไม่ได้มีทีวีนะนะพี่น้องค่ะนั่นแหละจ้ะเสร็จแล้วคุณย่าก็จะหลังจากกินตัวนี้ก็จะมีมูสเหมือนเดิมค่ะ เหมือนโยเกิร์ตแล้วก็ชาแล้วก็บิสกิตคือคุกกี้สองก้อนนั่นแหละก็คืออาหารเย็นเสร็จแล้วค่ะ พี่น้องจ๋าง่ายสบายๆ ฝากกดไลค์กดแชร์ bye bye.